เพราะโลกทุกวันนี้เต็มไปด้วยมลพิษตลอดทั้งวัน เรา Flomax ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตไส้กรองอากาศ และไส้กรองรถยนต์ มานานกว่า 6 ทศวรรษนำความรู้และเทคโนโลยีด้านไส้กรองมาพัฒนาเป็นหน้ากากอนามัยที่หายใจสะดวกที่สุด จากการคิดค้นและพัฒนากว่า 1,000 ต้นแบบนานถึง 3 ปี จนได้หน้ากากอนามัย Flomax ที่หายใจสะดวกและใส่สบายที่สุด และกรองฝุ่นได้ถึง 95% ด้วยการออกแบบหน้ากากอนามัย แบบแผ่นกรองพับจีบช่วยให้อากาศสามารถไหลผ่านได้ดี ลดแรงดันลมทำให้ผู้ใส่หายใจเข้าออกได้อย่างเต็มปอด ด้วยแผ่นกรองที่มีถึง 3 ชั้นทำให้ประสิทธิภาพการกรองฝุ่นได้เล็กถึง 0.3 ไมครอน ที่เล็กกว่า PM 2.5 ได้ถึง 95% มีประสิทธิภาพตามมาตรฐานสากล และสามารถป้องกันแบคทีเรียได้ถึง 99.99% โดยผ่านการทดสอบของ Nelson Lab ในอเมริกา หน้ากาก Flomax ถูกออกแบบมาให้นิ่ม และเข้ากับรูปหน้าของผู้ใส่ โดยใช้วัสดุที่มีความยืดหยุ่นทำให้กระชับใบหน้า และไม่ระคายเคือง ตัวสายหน้ากากเองก็สามารถปรับระดับได้ทำให้เข้ากับผู้ใช้งานแต่ละคนได้ดีมากยิ่งขึ้น และหน้ากากของ Flomax ยังมีให้เลือกถึง 4 ขนาด ตั้งแต่ขนาดเด็กไปจนถึงขนาด L ด้วยการผลิตที่ได้มาตรฐาน สะอาดถูกหลักอนามัย พร้อมระบบตรวจสอบคุณภาพสินค้าทันสมัย และได้สิทธิบัตรในหลาย ๆ ประเทศ ทำให้มั่นใจได้ว่าหน้ากากของ Flomax จะเป็นผู้ช่วยรักษาสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักได้อย่างมีคุณภาพ
Flomax, the world's first pleated respirator mask. Protection for every breath you take.